รวมราคา iPad ที่ยังน่าซื้ออยู่ในปี 2022 นี้นะครับ จะมีรุ่นไหนน่าหามาใช้อยู่บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ ในช่วงปี 2022 นี้เนี่ยน่าจะมีเพื่อนๆ หลายๆ คนอยู่นะฮะที่กำลังมองหาตัว iPad ตัวใหม่สักตัวหนึ่งนะครับผมหลายๆ คนก็น่าจะสงสัยอยู่ว่า เอแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะซื้อรุ่นเก่านะที่มันไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีมานะครับผมจะซื้อรุ่นไหนดีแล้วก็รุ่นไหนเนี่ยจะยังใช้งานได้อีกนานๆบ้าง รุ่นไหนน่าหาซื้อมาบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยตี๋โดก็จะรวบรวมราคามาให้นะฮะในรุ่นที่ยังน่าใช้อยู่นะครับผมซึ่งหลักเกณฑ์ของตี๋โดนะที่จะเอามาประกอบการตัดสินใจว่าในปีนี้เนี่ยมันควรจะซื้อรุ่นไหนบ้าง หลักเกณฑ์ขั้นต่ำมันควรจะเป็นยังไงบ้างนะฮะก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ข้อนะครับผมซึ่งข้อแรกเนี่ยก็คือว่า iPad ที่เราจะซื้อมาใช้เนี่ยควรจะเป็น iPad ที่ใช้ปากกาได้นะไม่ว่าจะเป็นปากกา Apple Pencil Gen 1 หรือว่า Gen 2 นะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าใช้ปากกาได้นะก็คือผ่านเกณฑ์ข้อ 1 ละแล้วก็ข้อต่อไปนะครับผมจะต้องสามารถอัพ iOS ตัวใหม่ได้นะฮะซึ่งก็คือ iOS 16 นั่นเองครับผมที่กำลังจะปล่อยออกมาในช่วงประมาณเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะและข้อสุดท้ายครับผมไม่เพียงแต่ว่าจะใช้ OS ใหม่ได้นะจะต้องใช้งานฟีเจอร์ได้ครบๆนั่นเองครับผมซึ่งถ้าจะใช้ฟีเจอร์ใน iOS 16 ได้ครบๆเนี่ยจะต้องเป็น iPad ที่ใช้ชิป A12 Bionic ขึ้นไปนั่นเองครับซึ่งถ้า iPad ตัวไหนเข้าเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อนี้นะฮะก็จะได้ไปต่อในคลิปนี้นั่นเองครับผมและก่อนจะไปดูกันว่ามี iPad ตัวไหนบ้างนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมไปดูกันที่ iPad ตัวท็อปๆกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว iPad Pro นั่นเองฮะ iPad Pro ที่ได้ไปต่อใน iOS 16 และก็สามารถใช้งานปากกาได้นะฮะ รวมไปถึงว่าใช้ชิป A12 ขึ้นไปนะครับผม ก็จะเข้าเกณฑ์ตั้งแต่ iPad Pro ปี 2018 ขึ้นไปนั่นเองฮะ ซึ่ง iPad Pro ปี 2018 นะครับผม ก็จะมีด้วยกันทั้ง 2 ขนาดหน้าจอนะ ไม่ว่าจะเป็น 11 นิ้ว แล้วก็ 12.9 นิ้วนะครับผม ในปีนี้เนี่ยเขาจะใช้ชิปที่ชื่อว่า A12X Bionic นั่นเองครับซึ่งราคาที่ตี๋โดหามาได้นะ จะเป็นราคาที่อาจจะเรียกว่าเป็นมือ2ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ราคาสำหรับตัว 11 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 จนถึง 23,000 บาทนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพเครื่องแล้วก็เราเนี่ยหาเครื่องได้ในเรทที่ประมาณไหนนะครับผม แต่ราคาเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วนะฮะ ซึ่งตัว 12.9 นิ้วเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ราคาเฉลี่ยที่ตี๋โดหาได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 26,000 บาทจนถึง 30,000 บาทเลยครับ แล้วแต่ว่าสภาพเครื่องที่เราหาได้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ หรือว่าใครอยากจะได้ใหม่กว่านั้นนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็น iPad Pro ปี 2020 นั่นเองครับผม ซึ่งปี 2020 นี้เนี่ยเขาจะใช้ชิปที่เป็นชิป A12Z Bionic นะครับผมซึ่งก็จะมีทั้ง 2 ขนาดหน้าจอเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 11 นิ้ว แล้วก็ 12.9 นิ้วนะครับผม ราคาเนี่ยที่หามาได้นะฮะอาจจะเป็นมือ2นะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังหามือ1ได้นะครับผมก็ลองหากันดูนะราคาเฉลี่ยที่ตี๋โดหาได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 จนถึง 26,000 บาทนะสำหรับตัวขนาดหน้าจอ 11 นิ้วนะครับหรือว่าจะเป็นตัวขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้วเนี่ยราคาที่หาได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 33,000 บาทนะครับผมอันนี้จะขึ้นอยู่กับว่าเราหาสภาพเครื่องได้เป็นยังไงนะหรือว่าบางคนอาจจะยังหามือหนึ่งได้นะก็ลองหากันดูนะครับผมหรือว่าใครอยากจะใช้ตัวรุ่นใหม่สุดเลยนะฮะแน่นอนครับผมว่าได้ไปต่ออยู่แล้วนะสำหรับตัว iPad Pro ปี 2021 นะครับผมซึ่งปี 2021 นี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนชิปมาใช้ชิปที่เป็น M1 แล้วนะครับราคาเนี่ยก็จะเป็นราคามือหนึ่งนะฮะที่ตี๋โดหามานะก็จะมีทั้งขนาด 11 นิ้วแล้วก็ 12.9 นิ้วนะครับผมราคามือหนึ่งเนี่ยสำหรับตัว 11 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับผมสำหรับตัวเริ่มต้นนะแล้วก็ถ้าเป็น 12.9 นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 37,900 บาทนะครับซึ่งแน่นอนครับผม2ราคานี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะความจุเริ่มต้นครับผมนะไปกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะสำหรับ iPad Air ครับผมซึ่ง iPad Air ที่ได้ไปต่อนะในเกณฑ์ของตี๋โดที่ได้บอกไปเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ iPad Air 3 ขึ้นไปนะฮะซึ่ง iPad Air 3 นี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ชิป A12 Bionic พอดีพอดีเลยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นชิป A12 Bionic นี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานฟีเจอร์ที่อยู่ในตัวของ iOS 16 นะได้แบบครบๆนั่นเองครับแล้วก็ราคา iPad Air 3 เนี่ยที่ตี๋โดหาได้นะราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 9,990 บาทนะขึ้นไปนะครับผมตีเป็นง่ายๆก็คือประมาณ 10,000 บาทขึ้นไปนะฮะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับว่าใครหาได้สภาพเครื่องประมาณไหนด้วยนะ ก็ลองหากันดูนะครับผม และตัวต่อมาครับผมนั่นก็คือ iPad Air 4 นั่นเองครับ ซึ่ง iPad Air 4 นะเขาจะใช้ชิปที่เป็นชิป A14 Bionic ครับผม ราคาเนี่ยที่ตี๋โดหาได้นะ อาจจะเป็นราคามือ2นะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทบวกๆนะฮะ ก็คือ 14,000 บาทขึ้นไปนั่นแหละครับผม ใครที่หาได้ถูกกว่านี้ก็อาจจะลองมาป้ายยาเพื่อนๆกันหน่อยนะ หรือว่าใครที่ใช้งานตัว iPad Air 4 อยู่เนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ความลื่นอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ และแน่นอนครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะได้ไปต่ออยู่แล้วครับผมสำหรับตัว iPad Air 5 นะ ซึ่งจะใช้ชิปที่เป็นชิป M1 นั่นเองครับราคาเนี่ยก็จะเป็นราคามือหนึ่งนะฮะในหน้าเว็บ Apple เนี่ยก็จะแสดงราคาอยู่ที่ 20,000 กับอีก 900 บาทนะครับผมสำหรับตัว iPad Air 5 นะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับนะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะมาถึงตัวของ iPad mini ครับผมซึ่ง iPad mini นะฮะตัวที่ได้ไปต่อตามหลักเกณฑ์ที่ตี๋โดบอกไปเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ iPad mini 5 แล้วก็ iPad mini 6 นั่นเองครับซึ่งตัว iPad mini 5 นะฮะจะใช้ชิป A12 Bionic นะครับผมซึ่งก็ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำแบบพอดีพอดีเหมือนกันนะราคาเนี่ยที่ตี๋โดหาได้เนี่ยก็จะเป็นราคามือสองนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทขึ้นไปนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะหาได้ถูกกว่านั้นหรือว่าแพงกว่านั้นนะแต่ราคาเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าสภาพเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวใหม่สุดนะครับผมสำหรับตระกูล iPad mini นะก็จะเป็น iPad mini 6 นะครับผมซึ่งใช้ชิปที่เป็นชิป A15 Bionic นะครับราคาเนี่ยถ้าเป็นราคามือหนึ่งนะจะอยู่ที่ 17,900 บาทครับผมแล้วก็สุดท้ายนะก็จะเป็น iPad รุ่นเริ่มต้นนั่นเองครับผมสำหรับตระกูล iPad Gen นะฮะซึ่ง iPad Gen ที่ตี๋โดคิดว่าถ้าเราซื้อมาใช้ในปี 2022 นี้เนี่ย มันจะยังคุ้มค่าอยู่นะแล้วก็ยังใช้งานฟีเจอร์ต่างๆได้แบบครบๆนะฮะก็จะเป็นตั้งแต่ iPad Gen 8 ขึ้นไปนะครับผมซึ่งก็จะเหลืออยู่ 2 รุ่นเนาะก็คือ iPad Gen 8 แล้วก็ iPad Gen 9 นั่นเองครับผมซึ่งตัว iPad Gen 8 นี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ชิป A12 Bionic แบบพอดีพอดีเลยเหมือนกันนะครับราคาสำหรับตัว iPad Gen 8 นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะฮะราคาเฉลี่ยนะครับผมซึ่งอันนี้จะแล้วแต่ว่าสภาพเครื่องเป็นยังไงด้วยนะเพราะว่า iPad Gen 8 เนี่ยเป็นของปีก่อนนู้นแล้วเนาะราคาเนี่ยก็อาจจะเป็นราคามือ 2 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะฮะก็คือ iPad Gen 9 นั่นเองครับผมซึ่ง iPad Gen 9 นะก็จะเป็นตัวที่ใช้ชิป A13 Bionic นั่นเองครับผมราคาเนี่ยก็จะเป็นราคามือหนึ่งนะฮะจะอยู่ที่ 11,400 บาทนะครับผมราคาเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยแตกต่างกับตัว Gen 8 สักเท่าไหร่นะถ้าสมมติว่าใครที่เพิ่มงบไหวก็อาจจะลองดูเป็น iPad Gen 9 ที่เป็นมือหนึ่งก็ได้นะครับและแน่นอนครับผมว่าถ้าใครกำลังหาดู iPad นะที่เป็น iPad ทั้งมือหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่อยากได้โปรราคาพิเศษพิเศษนะครับผมลองดูที่เว็บชี้เป้า .com นะครับผมซึ่งในเว็บนี้เนี่ยก็จะมีการชี้เป้าแหล่งที่ขาย iPad ราคาดีๆนะฮะโปรโมชั่นดีๆต่างๆนะครับผมมาให้อยู่ตลอดนะฮะลองเข้าไปดูที่เว็บชี้เป้า .com ก่อนก็ได้นะครับผมเผื่อว่าใครอยากจะได้ iPad ราคาถูกๆหน่อยนะฮะก็จะได้ดีลดีๆกันไปนะครับผมหรือว่าถ้าใครใช้งาน iPad ตัวไหนอยู่นะฮะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยมันใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะมีอาการกระตุกไหมหรือว่าใช้งานแอปไหนได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะและยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ